เธอแนะนำว่า คุณไม่ต้องบอกเขาเลยนะว่าคุณเป็นนักเขียน ไม่ต้องให้ข้อมูลอะไรทั้งนั้น แต่ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็ไม่ทำให้ซุงไซหวั่นไหวแม้แต่น้อย เขาบอกผมว่าเขาจะคอยอยู่ที่เมืองปากทางจนกว่าจะได้วีซ่า และกินอาหาร เขาหิวอีกแล้ว และคิดวางแผนสำหรับอาหารมื้อกลางวัน วันนี้นะ จอร์จี้ เราจะกินโบโบ้ คุณล่ะจะกินอะไร โบโบ้คืออะไรครับ จานพิเศษคล้ายซาลาเปาใส่ไส้ ฉันชอบมาก อร่อยดี ฉันรู้สึกหิวทีเดียว คุณเป็นเด็กที่ยังต้องเติบโตอีก ใช่ เขาพูดแล้วยิ้ม พระผู้เฒ่าก็เหมือนเด็ก หลังอาหารกลางวัน ลี่หยีและน้องสาวถูพื้นด้วยไม้ถูพื้นผ้าขาดกะรุ่งกะริ่ง เรานั่งอยู่ที่โต๊ะเล็กๆ ผมอ่านหนังสือ ฟังดนตรีของลิโปและดูฟูซึ่งมีเนื้อความ เดินกับสหายเก่าบนเส้นทางคดเคี้ยวบนภูเขาเขียวราวกับหยกอย่างมีอิสระเสรีท่ามกลางลมเย็นพัดผ่านราวสน ซุงไซกินแอปเปิล เขาแกะเข็มที่หนีบเอกสารเล็กๆไว้กับหนังสือเดินทางออก นี่คือเป็นวีซ่าของนักท่องเที่ยว ผู้ที่ถือวีซ่าแบบนี้จะทำงานเผยแผ่ศาสนาในประเทศจีนไม่ได้ เขาแกะเอกสารแผ่นเล็กๆนั้นออกทิ้งบนโต๊ะที่มีเปลือกแอปเปิลกองอยู่ เราต้องการอิสรภาพ อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ เขาพูด ฉันต้องลุย ลุย พวกเขาทำให้คุณกังวลใจหรือเปล่า ซุงไซตอบโดยการยื่นแอปเปิลมาให้ผม หลังจากที่เขาได้ปอกเปลือกจนเปลือกต่อเนื่องกันเป็นชิ้นยาว ผ่าควักเอาไส้ออกแล้วแบ่งเป็นสี่ส่วน กินแอปเปิลดีสำหรับกระเพาะที่แห้งๆ กิน อาจารย์ธรรมะแนะนำ เขาย้ำเหมือนกับคุณยายผม มัมมา เว็กซ์เลอร์ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เราตักซุปไก่ของเธอรับประทาน เธอจะลุ้นพวกเราด้วยคำพูดแบบเดียวกันนี้ กิน กิน เสียงกระซิบจากต้นอ้อ เช้าวันรุ่งขึ้น เรานั่งรอข้าราชการผู้ใหญ่อยู่กับลินที่หน้าร้านขายมอเตอร์ไซค์ของเขา สายไฟที่พาดอยู่ด้านบนยุ่งเหยิงสับสน อาคารแต่ละหลังบนถนนสายหลักนั้นดูเหมือนว่ากำลังก่อสร้างไม่เสร็จทั้งสิ้น หรือมิฉะนั้นก็กำลังจะพัง อุ้ยเห็นไหม